สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรปซัมเมอร์ 2022 เชลซีออกเดินทางไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกา โดยมีบรรดานักเตะชุดใหญ่ของทีม รวมถึงนักเตะที่กลับมาจากการยืมตัวเดินทางไปด้วย ยกเว้นเอ็นโกโรกองเต้ และรูเบน ลอฟตัสชีกที่ไม่ได้เดินทางไป pre-season กับทีม เพราะปัญหาเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 จากการรายงานของ The Atlantic นอกจากนี้อามาโดโบยาเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้เดินทางไปกับทีม หลังจากเขาได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีก ฮาคิมซีเยกอยู่ในข่ายย้ายทีมซัมเมอร์นี้ หลังจากมีรายงานว่าเชลซีได้แจ้งกับเจ้าตัวสามารถย้ายทีมได้ เนื่องจากไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโทมัสทูเคิลขณะที่เอซีมิลานสนใจคว้าตัวไปร่วมทีม ซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดของซีเยกได้ตัดสินใจแยกทางกับเอเย่นต์ส่วนตัวแล้ว และตัวเขาจะจัดการเกี่ยวกับอนาคตด้วยตัวเอง โดยซีเยกยืนยันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ชีวิตของผมมาถึงจุดที่ผมรู้สึกว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะรับผิดชอบทุกอย่างเกี่ยวกับอนาคตในอาชีพของผม ผมต้องการเจรจาและตัดสินใจในอาชีพของผมด้วยตัวผมเองไบรตันเปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับมาร์คคูคูเรยาแบ็กซ้ายชาวสเปน หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้จับตาดูนักเตะอยู่ จากการรายงานของ The Atlantic ลิซานโด มาร์ติเนสกองหลังของอาแจกอัมสเตอร์ดัมต้องการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยปีศาจแดงยื่นข้อเสนอรอบใหม่ 50 ล้านยูโร แต่ว่ายังไม่มีการตอบรับจากทางอาแจก จากการรายงานของ Talk Sport บาร์เซโลนายื่นข้อเสนอครั้งใหม่ 60 ล้านยูโร เทียบเท่าเชลซีเพื่อหวังคว้าตัว ราฟินญาแนวรุกของลีดยูไนเต็ดมาร่วมทีม โดยเดโก้เอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะต้องการบรรลุดีลนี้ให้ได้ภายใน 48 ชั่วโมง จากการรายงานของโก ซาอูนีเกสเปิดเผยว่าเขาต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาดีพอที่จะลงเล่นในฐานะมิดฟิลด์ของแอตเลติโกมาดริดในซีซั่นหน้า หลังจากสิ้นสุดสัญญายืมตัวจากเชลซีตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาตามการรายงานของมาก้า ปารีสแซงต์แชร์แมงสนใจคว้าตัวโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีม ถ้าหากการเจรจากับบาร์เซโลนาไม่คืบหน้า โดยนักเตะต้องการย้ายไปร่วมทีมเชลซี หรือบาร์เซโลนามากกว่าอยู่กับเสือใต้ต่อไป จากการรายงานของบิลสื่อเยอรมัน และเลกิฟสื่อฝรั่งเศส ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ